สวัสดีค่ะ O2E Story วันนี้นะคะ ไอรินจะพาทุกคนไปรู้จักกับบริษัท O2E Supply นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าบริษัท O2E Supply เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร นั้นเดี๋ยววันนี้ไอรินจะเล่าให้ฟังค่ะ ขอโทษค่ะเพลินไปนิดนึง ก็บริษัท O2E Supply นะคะ คือบริษัทซัพพลายเออร์ที่นำเข้าทั้งวัสดุตกแต่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ O2E นะคะ ย่อมาจากคำว่า Ordinary Towards Elegant นะคะ ซึ่งแปลว่าธรรมดาสู่ความสง่างาม เป็นไงล่ะคะ แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้ว อย่างเช่น product แรกนะคะที่เอรินอยากจะแนะนำนะคะ จะชื่อว่าแบรนด์ For Gidiolo ค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของงานพื้นแล้วก็ผนัง และ Arte Botto นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย ทั้ง 2 แบรนด์นี้นะคะ มาจากตระกูล Botto ค่ะนำเข้าจากประเทศอิตาลี งานเอกลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงาน handcraft มีการออกแบบในส่วนของ Art Deco นะคะ โดยการนำรูปทรงของเรขาคณิตต่างๆเนี่ยเข้ามาในการออกแบบเป็นหลักค่ะ และ product ต่อมานะคะจะเป็น Innovation Product ของบริษัท O2E Supply ค่ะ จะชื่อว่าพื้นไม้ไฮบริดเอ็นจิเนียร์นำเข้าจากเบลเยียมนั่นเอง ตัวนี้เลย นี่ค่ะ ความสวยงามของเขา คุณสมบัติของพื้นไม้ไฮบริดเอ็นจิเนียร์นะคะ ก็คือการกันน้ำแล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่ง product นะคะของบริษัท O2E Supply เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้คอร์กค่ะนำเข้าจากประเทศโปรตุเกสนั่นเอง ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติในเรื่องของเดินและนุ่มสบายเท้า soft แรงกระแทก แล้วก็ soft เสียงถึง 70% เลย ที่สำคัญเป็น green product อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะบริษัท O2E Supply เนี่ยยังเข้าในส่วนของงานพื้นไม้ Engineering แล้วก็หินสังเคราะห์ด้วยค่ะ เพื่อนๆรอชมกันนะคะว่า EP หน้าเนี่ยไอรินจะพูดถึง product ตัวไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง O2E Supply นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรายการดีๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนิยม Design Matter แล้วก็ O2E Story ค่ะณวันนี้ไอรินขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ